บ้านผมนะครับห่างจากโรงพยาบาลด่านซ้ายก็ประมาณสามสิบกว่ากิโลนะครับ ก็คือ ได้ช่วยเหลือผู้ที่ติดบ้านติดเตียงนะครับที่แบบบางทีก็ญาติเขาก็ไม่ค่อยมีเวลามาดูแลครับ เราก็เข้าไปเติมเต็มในส่วนนี้
ไม่ว่าอยู่ห่างไกลแค่ไหน ทุกหมู่บ้านมีผู้สูงอายุที่อยู่ในภาวะพึ่งพิง และผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงทั้งสิ้น นัทคือนักบริบาลชุมชนรุ่นใหม่ของโรงพยาบาลด่านซ้ายที่เข้ามาเยี่ยมตาทองลับทุกสัปดาห์ เข้ามาวัดความดัน วัดไข้ เฝ้าระวังเรื่องการติดเชื้อ แผลกดทับและข้อติด รวมถึงเฝ้าระวังภาวะซึมเศร้า เพราะผู้ป่วยต้องอยู่คนเดียวขณะที่ภรรยาออกไปขายของทุกวัน
ช่วงนี้นะครับก็แบบเหงาแล้วก็นอนไม่หลับ ก็เข้าไปเยี่ยมคุณตาไปพูดคุยไปเป็นเพื่อนเล่นให้คุณตาบ่อยขึ้นครับส่วนอาการนอนไม่หลับนะครับก็ให้ทางคุณหมอแล้วก็คุณพี่พยาบาลนะครับ จัดยาหรืออะไรมาให้
เสร็จจากเยี่ยมคุณตา นัดไปต่อที่หมู่แปด เพราะมีนัดกับพี่พยาบาลจากรพสต.ที่จะเข้ามาช่วยประเมินเคสใหม่ให้ ก่อนหน้านี้ นัดได้ยินจากเพื่อนบ้านว่ายายทองเดินไม่ค่อยไหว และอั้นปัสสาวะไม่ได้แล้ว จึงแวะมาประเมิน เอ ดี แอล และพบว่าคุณยายน่าจะเข้าข่ายผู้สูงอายุที่ต้องการการดูแล
กลัวหกล้มครับเพราะว่าคุณยายก็อยู่บ้านคนเดียว แล้วก็เดินก็ไม่ค่อยแข็งแรงครับแขนขวาไม่มีแรงไม่มีไม่มีแรงที่จะจับ walker เดินด้วยครับ
การเข้าถึงเคสที่มีความเสี่ยงสูงเพื่อเฝ้าระวัง จะช่วยลดความสูญเสียและลดจำนวนผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงลงได้ นี่คืองานของนัทในฐานะนักบริบาลชุมชนประจำหมู่บ้าน เวลาเดียวกันที่หมู่สิบ แอลมาเยี่ยมยายจำปา คุณยายหกล้ม สะโพกหัก นอนติดเตียงมาหนึ่งปีแล้วคุณยายได้รับการดูแลอย่างดีทั้งจากลูกหลานและทีมสาธารณสุขในพื้นที่ทำให้อาการดีขึ้นมาก
ช่วยเหลือตัวเองได้ จากติดเตียงมาลุกนั่งได้ ตอนนี้ก็คือเดินได้แต่ต้องใช้ walker อยู่ค่ะ
ในการออกเยี่ยมทุกครั้ง แอลจะบันทึกข้อมูลลงในโปรแกรม ทำให้สามารถดูข้อมูลย้อนหลังของผู้ป่วยได้ตลอดเวลา เสร็จจากการดูแลทางกาย แอลเอาเกมทดสอบสมองที่เตรียมมาชวนคุณยายเล่น
จับคู่ภาพที่เหมือนกัน
เฝ้าสังเกตและรับรู้อาการที่ดำเนินไปของผู้ป่วย ก่อนมาเป็นนักบริบาลชุมชน แอลเองก็เคยเป็นอสมมาก่อน
ต่างกันเยอะค่ะ ได้รับความรู้เพิ่มขึ้นมากเลยค่ะ การดูแลผู้สูงอายุ การทำความสะอาดแผล ฟื้นฟูสภาพผู้ป่วยทุกด้านค่ะ ด้านสมอง ด้านร่างกาย ด้านจิตใจ เรื่องอาหารการกิน การป้องกันภาวะเสี่ยงทุกอย่างอะค่ะ
ในสังคมสูงอายุที่มีคนไข้ ระยะสุดท้ายเยอะขึ้นมีคนไข้ที่เรียกว่าติดเตียงประเภทเตียงที่สามเตียงที่สี่ที่เยอะขึ้น ถ้าถ้าเราไม่ทำตรงนี้นะโรงพยาบาลด่านซ้ายจะต้องขยายเตียงเป็นเก้าสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เพราะฉะนั้นเราก็เลยทำเรียกว่า home ward แต่ปัญหาคือเราขาดคนในหมู่บ้านที่จะคอยดูแลเราก็เลยต้องสร้างคนเอง คราวนี้การสร้างคนเองเนี่ยนะเราจะไปคิดแบบระบบราชการไม่ได้เพราะราชการเวลาคิดสร้างคนก็คือ จบต้องเรียนสี่ปีปริญญาตรีต้องได้บรรจุข้าราชการโอ้โหกว่าจะถึงขั้นตอนเหล่านั้นเนี่ยก็จะมีคนหลุดมาในระบบที่บ้านนอกอย่างเราเนี่ย มันยาก ต้องคิดแบบใหม่ก็คือทำ home ward แต่ทำโดยชุมชน
คุณสมบัติสำคัญของนักบริบาลชุมชน จึงต้องเป็นคนในชุมชนที่มีใจอาสาพร้อมดูแลผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง และพร้อมเรียนรู้ทักษะการใช้เทคโนโลยีและการสื่อสารสมัยใหม่ ผ่านการอบรมแล้ว นักบริบาลชุมชนคือผู้ดูแลที่อยู่ใกล้ชิดผู้ป่วยมากที่สุด พวกเขาเข้ามาเติมเต็มช่องว่างระหว่างผู้ป่วยกับโรงพยาบาลและรพสต.ทำให้ระบบโฮมวอร์ดเกิดขึ้นเป็นจริงได้
พอเรามีนักบริบาลแบบนี้ มีเครือข่ายแบบนี้มีทีมแพทย์เวชศาสตร์ครอบครัว มีน้องพยาบาลเราดูได้หมด แพทย์เวชศาสตร์ครอบครัวท่านก็จะดูว่าคนไข้ที่จะต้องส่งกลับบ้านเนี่ย ส่งไปส่งไปเนี่ย เป็นยังไงบ้างต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็น้องๆนักบริบาลก็จะ คอนเน็กติดต่อโดยตรงกับคุณหมอมันมันก็คือ telemed นะฮะ telemed โดยที่เรายังไม่ต้องลงทุนอะไรเลย สำคัญคือเรามีคนไงฮะ
โรงพยาบาลยังได้พัฒนาโปรแกรมบนแท็บเล็ตเพื่อให้นักบริบาลและทีมพี่เลี้ยงมีตัวช่วยที่มีประสิทธิภาพในการทำงาน ทั้งการเชื่อมต่อสื่อสารที่สะดวกรวดเร็ว การเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบเพื่อนำมาพัฒนาคุณภาพงานให้เกิดประโยชน์กับผู้ป่วยมากที่สุด
มันเห็นข้อมูลครับ ข้อมูลของแต่ละเคสเนี่ยที่ดูย้อนหลังได้นะครับ เราจะเห็นว่าประวัติครั้งที่แล้วเราทำอะไรบ้าง แล้วมันเห็นเป็นกราฟเลยครับ ดีขึ้นไม่ดีขึ้น ถ้าเกิดมันทำแล้วดีขึ้นดีขึ้นนะครับ แสดงว่า หลักสูตรที่เรา สอนเข้าไปเนี่ยโอเคมันถูกต้องแล้ว แต่ถ้าเขายังไม่ดีขึ้นอาจจะต้องปรับหลักสูตร หรือปรับวิธีการดูแลให้เหมาะสมกับคนไข้รายนี้ และขณะเดียวกันนอกจากเรื่องของภาวะการเจ็บป่วยทางกายแล้วยังมีเรื่องของใจด้วย ผู้ป่วยติดเตียงนานๆเนี่ย ก็จะมีภาวะซึมเศร้า ในซอฟต์แวร์เนี่ยมันก็จะบอกเลยครับว่า มีการประเมินภาวะซึมเศร้าปุ๊บโอ้มันเป็นความเสี่ยงครับ
มันเป็นอะไรที่สะดวกค่ะ แล้วการคีย์ระบบหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเราสามารถทำโดยที่เราไม่ต้องเข้ารพสตเราทำในแท็บเล็ตของเราได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ สะดวกมากค่ะ <laughs>
ครบหนึ่งเดือนเต็มที่นักบริบาลมือใหม่ลงไปปฏิบัติงานในชุมชน ก็ได้เวลานัดกลับมาพบปะกับครูพี่เลี้ยง เพื่อทบทวนการใช้โปรแกรมต่างๆ วันนี้มีการแนะนำฟังก์ชันใหม่ คือการเขียนเรื่องเล่าและแบ่งปันภาพประทับใจ เพราะการดูแลผู้ป่วยติดเตียง ผู้ป่วยระยะท้าย เป็นงานที่ยืดเยื้อ ทุกคนต้องเผชิญกับความเหนื่อยล้า เรื่องราวดีๆที่บันดาลใจจะเป็นเชื้อฟืนเติมไฟให้แก่กัน
บางทีอะมันมันรู้สึกแบบมันตื้นตันนะคะ หนูมองแววตาคนไข้ออกเลย บางทีอะคนไข้แบบไม่มีญาติมาดูแลเลย ปล่อยให้อยู่บ้านคนเดียวอย่างเงี้ย พอเราเข้าไปคุยไปหลายครั้งขึ้นหลายครั้งขึ้นอย่างเงี้ย สีหน้าแววตาเขาจากที่ไม่เคยยิ้มเลย ก็รู้สึกว่ายิ้มขึ้นอ่าหลังๆมาก็กล้าพูดมากขึ้น กล้าเล่าเรื่องอะไร ที่มัน มันลึกๆให้เราฟังมากขึ้น
เช่นเดียวกับปัญหาหน้างานที่พบเจอ เพื่อนเล่าให้เพื่อนฟัง ปรึกษาหาทางออกด้วยกัน เกิดเป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างเป็นธรรมชาติ ระหว่างผู้ปฏิบัติใหม่และผู้มีประสบการณ์
เราก็เห็นครับสิ่งที่เขาอยากจะช่วยเหลือ เราเห็นอย่างหนึ่งคือความกระตือรือร้นครับ
อ่ะเลยลองจับดูอีกที
คือความกระตือรือร้นที่จะดูแลผู้ป่วยให้ดีขึ้น
แรงไหมของเรา
ในวงเรียนรู้กับทีมหมอครอบครัวก็เช่นกัน นักบริบาลชุมชนมือใหม่มีคำถามหน้างานมากมาย
ไหลลง ผู้ป่วยครับมีอาการแบบหายใจหอบเหมือนกับคล้ายๆในลำคอมีเสมหะ ทำยังไงครับเบื้องต้น
แล้วคนไข้มีโรคปอดไหม
เอ่อไม่มีครับ
หลังจากซักถามอาการต่างๆของคนไข้แล้ว ก็มาถึงบทเรียนการเคาะปอดจากพี่นักกายภาพบำบัด นี่คือกระบวนการเรียนรู้ในโลกสมัยใหม่ที่เกิดจากความต้องการของผู้เรียนจากโจทย์ปัญหาในชีวิตจริง ที่ผู้เรียนทุกคนรู้ว่าถ้าแก้ปัญหาไม่ได้จะมีผลโดยตรงต่อทุกสุขและคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยตรงหน้าพวกเขา
ซึ่งผมมองว่าบางครั้งเนี่ยโรคที่ไม่ซับซ้อนโรคที่ง่ายแล้วก็การเรียนรู้กันเองในชุมชนเนี่ยบางทีมันไม่ต้องมี standard ระดับสูงหรอก แต่มันเป็น standard ด้วยใจอะนะฮะการดูแลด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ คนที่อยู่หน้าเรานี่คือพ่อแม่เรานะคือคุณป้าคุณตาคุณยายคือคนที่นามสกุลเหมือนเรานะรับรองฮะเขาดูแลดีกับพยาบาลดีกับหมออีก เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องใช้ professional ฮะเราใช้ non professional โดยเฉพาะเป็นคนของชุมชนเอง
หลังดูแลผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงในแต่ละวันแล้ว ช่วงว่างจากงาน แอลจะแวะเวียนมาดูแลแม่ของสามี ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดบ้าน
เราบริหารจัดการตัวเองค่ะ คืออย่างคุณหมอให้แผนมาว่าให้เยี่ยมตามนี้ตามนี้แล้วก็ ไปตามแผนเลยค่ะ วันในการเยี่ยมแล้วก็ลำดับในการเยี่ยมก็แล้วแต่เราสะดวกเลยค่ะ อย่างบางคนมี อาชีพเกษตรก็สามารถไปไร่ไปนาได้
เราอยากจะให้เขามีอาชีพที่สองด้วยไม่ใช่ว่าอาชีพนักบริบาลอย่างเดียวไม่พอใช้ต้องมีอาชีพที่สองส่งเสริมเขา
นักบริบาลหลายคนเป็นลูกหลานชุมชนคืนถิ่น มีทักษะความสามารถและประสบการณ์มากมายจากการทำงานในเมืองใหญ่ การสนับสนุนให้พวกเขาประกอบอาชีพตามศักยภาพและเงื่อนไขชีวิตของแต่ละคน ทำให้มีรายได้เพียงพอที่จะมีชีวิตที่ดี ได้ดูแลครอบครัวที่เขารัก และสามารถทำงานจิตอาสาดูแลชุมชนได้ในระยะยาว
ถือว่าดีกว่ามากเลยครับ เพราะว่าทำงานในโรงงานนี่คือแบบถึงจะแบบทำตั้งแต่เช้าจนถึงค่ำจนถึงแบบดึกเลยแบบนี้ครับ ก็แบบไม่พอใช้ครับ ด้วยสภาพสังคมที่แบบอาหารก็แพงครับ ทำอะไรก็ต้องใช้เงินทุกอย่างครับ กลับมาอยู่บ้านเรานะครับ ก็คือแบบข้าวเราปลูกกินเองครับ กับข้าวครับก็มีผักริมรั้ว
จากเดิมที่เคยทำงานบริษัท เราก็จะห่วงแต่เรื่องรายได้ค่ะ เราไม่ได้ค่อยห่วงเรื่องสุขภาพแล้วก็ความสัมพันธ์ในครอบครัว แต่มันเปลี่ยนพอเราพลิกเลยมาอยู่ต่างจังหวัด ก็ทำให้เรามีความรู้เรื่องการดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้น จากที่ไม่เคยมีความรู้เลย เราก็ดูแลตัวเองด้วย แล้วก็ดูแลคนในครอบครัวด้วย แล้วก็มีความสุข สุขภาพจิตดีขึ้นเยอะเลยค่ะ
ไม่ไม่ผิดหวังค่ะที่กลับมาที่เลือกที่จะลาออกจากงานงานที่นู่นกลับมาอยู่บ้าน
นัดกลับมาเยี่ยมตาทองลับอีกหลายครั้ง นอกจากช่วยเคาะปอดไล่เสลดเพื่อลดอาการไอแล้ว นัดยังสอนให้ตารู้จักเล่น ติ๊กตอก เล่นเฟซ เล่นไลน์ เพื่อคลายเหงา
คุณตาเปลี่ยนไปครับ ก็ก็ดีขึ้นครับ เดี๋ยวนี้ก็อาการเหงาก็ไม่ค่อยมีแล้วครับ จะแบบร่าเริงขึ้นครับ แล้วก็เล่นโทรศัพท์เก่งขึ้น
ปัจจุบันด่านซ้ายมีนักบริบาลชุมชนทั้งหมด สาม รุ่น ดูแลผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของทั้งอำเภอ บทเรียนจากการทำงานกับนักบริบาลสองรุ่นแรก ตกผลึกเป็นความรู้ที่พัฒนามาสู่แนวคิดและการบริหารจัดการแบบใหม่ในรุ่นที่สาม
ใช้ระบบจ้างนักบริบาลทั้งหมด แต่ว่าเรายังมีจ้างทำโปรแกรมด้วยทำระบบการสื่อสารด้วยทำระบบการส่งต่อคนไข้ติดเตียงที่มาโรงพยาบาลด้วย ซึ่งจะค่อยๆคิดพัฒนาไป ก็ในช่วง สอง ปีนี้มันเหมือนเป็นการเขาเรียก อาร์ แอนด์ ดี นะฮะทำไปด้วยวิจัยไปด้วยพัฒนาไปด้วย
คือในระยะยาวเราคาดหวังว่าจากข้อมูลที่นักบริบาลลงไปนะครับ มันก็จะมาดูว่าอาการหรือว่าโรคที่เป็นเนี่ยเป็นลักษณะไหนบ้าง กิจกรรมที่นักบริบาลต้องเข้าไปทำเนี่ยความถี่ในการเข้าไปดูแลของแต่ละเคสด้วยนะครับ รวมถึงทำแบบไหนแล้วเอ๊ะทำไมคนไข้ดีขึ้น ภาระงานที่นักบริบาลหนึ่งคนดูแลกับค่าตอบแทนที่เขาให้สมดุลกันไหมกับงานที่เขาทำอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดมันวิเคราะห์ออกมาได้ครับ มันก็หมายถึงการที่เราจะลงทุนในอนาคตครับ
สิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี่คือ systematic และ organization วันนี้เราเราไม่ใช่เป็นองค์กรที่เป็นกำกับเขานะเราเป็น network กับนักบริบาล
นี่คือกระบวนการสร้างคน คนที่มีศักยภาพ มีความรู้ มีความสามารถ จัดการชีวิตตนเองได้อย่างสมดุล ระหว่างการดูแลเกื้อกูลผู้คนรอบข้าง และการทำงานเลี้ยงดูตนเอง คนที่เลือกทำสิ่งที่มีค่า มีความหมายต่อชีวิต ครอบครัว และชุมชนของตนอย่างเต็มใจ
มีความสุขที่เราได้ให้ได้ช่วย เวลามาเยี่ยมแล้วเขารู้สึกดีใจมากเลยค่ะว่ามีคนมาเยี่ยมเขา ผู้สูงอายุสามารถดูแลตัวเองได้ ลดการพึ่งพา ลูกหลานก็ได้ไปทำมาหากิน มีรายได้เพิ่ม
ก็รู้สึก happy ค่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งที่ที่เป็นนักบริบาลตรงนี้ด้วยค่ะ
มีความสุขแล้วก็มีแบบพลังในการทำงานนี้ครับ เหตุผลสำคัญก็คือแบบเห็นแบบผู้ผู้ป่วยครับสามารถแบบใช้ชีวิตปกติได้ครับครับดีขึ้น แล้วก็แบบได้อยู่กับแม่ได้อยู่กับยายครับใช่ครับ อันนี้ happy ที่สุดเลยครับที่ได้อยู่กับคุณแม่ด้วย
ในอีกด้าน นี่คือกระบวนการสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชน ให้สามารถพึ่งพาดูแลกันและกัน โดยไม่ทอดทิ้งใครไว้เบื้องหลัง นอกเหนือจากเป็นความพยายามแก้ปัญหาใหญ่ของระบบสาธารณสุข เพื่อรับมือกับสังคมผู้สูงอายุที่มาถึงแล้ว